วันนี้ฉันเห็น Twitter ของเลสอ่ะ มีการอัปเดตด้วยล่ะ วันนี้ฉันได้ต่อสู้กับคนข้างถนน แล้วก็ได้ตังค์มาด้วยล่ะ แสดงว่ากูไม่ต้องไปเลี้ยงควายที่บ้านแล้วใช่ไหม โอ้ สบายแล้วตัว เฮ้ย ฉันรู้ว่านายอยากสู้ เพราะฉะนั้นมาสู้กันเถอะ เออเอางั้นก็ได้นะ Let's battle ฉันเลือกนายปิกาจู เพื่อนไอตัวนั้นมันชื่อว่าโคคูนนะ กูจำได้ ก็กูตั้งชื่อว่าปิกาจูแล้วไง โอ้ เออ เอาที่แกสบายใจก็แล้วกัน เออ อ่ะออกมาเตต้าปิกาจูพุ่งชนเลย เฮ้ย เล่นโกงนี่หว่า โกงตรงไหนกูไม่เคยโกง คอคูณมั่นพ่อกูนี่มีท่าพุ่งชน มีกูเห็นแต่ค่าแข็งตัว เอาก็กูฝึกกำลังแขนมาเยอะดีว่า ต่างจากนายเขาเอาปืนมาสู้กัน นายเกี่ยวอะไรด้วย ไม่สนกูไปละ เฮ้ยเพื่อนแล้วตังกูล่ะ เฮ้ยนายฉันรู้ว่านายอยากสู้เพราะฉะนั้นมาสู้กันเถอะ ฉันไม่ได้มีโปเกมอนเลยเอานายเอาตามเถอะ ปิกาจูในสุดเราก็ชนะครั้งแรกแล้ว โอ้ฉันดีใจสุดไปเลย ฉันว่าฉันจะออกตามหาโปเกมอนที่หายากๆ เพื่อเอามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับฉัน เฮ้ยนั่นมันปิปะหายากนี่ โอ้ shiny ด้วย โอ้โห แบบนี้ต้องจับซะแล้ว ไปเลยมาสเตอร์เกบอล ปิกาจูช่วยฉันหน่อยสิ ช่วยหน่อย